หางานทำประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ทางกระทรวงแรงงานได้เดินหน้าเจรจากับทางประเทศญี่ปุ่นตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเพื่อส่งเสริมสนับสนุนคนไทยไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งมีความต้องการแรงงานในสาขาอาชีพต่างๆจำนวนมากนะครับตอนนี้กำลังทยอยทำข้อตกลงนะครับในการจัดระบบและหาตลาดเพื่อรองรับแรงงานไทยที่ไปทำงานญี่ปุ่นนะครับซึ่งตอนนี้หลักๆนั้น14 สาขาอาชีพที่เป็นโอกาสสำคัญที่แรงงานไทยจะได้ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งมีการเปิดวีซ่าทักษะเฉพาะโดยกำหนดสาขาอาชีพของแรงงานไทยที่มีทักษะเฉพาะในเบื้องต้นไว้ 14 สาขาอาชีพดังนี้นะครับ 1. การบริบาลผู้สูงอายุ 2. การจัดทำความสะอาดอาคาร 3. การทำชิ้นส่วนเครื่องจักรกลและเครื่องมือสำหรับประกอบอุตสาหกรรม 4. อุตสาหกรรมเครื่องจักรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ 5. อุตสาหกรรมสารสนเทศ 6. อุตสาหกรรมการก่อสร้างการต่อเรือ 7. อุตสาหกรรมเครื่องจักรเรือ 8. การซ่อมแซมรถยนต์และการบำรุงรักษา 9. อุตสาหกรรมการบิน 10. อุตสาหกรรมโรงแรม 11. เกษตรกรรม 12. การประมงและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 13. การผลิตอาหารและเครื่องดื่ม 14. อุตสาหกรรมบริการนะครับซึ่งในระยะแรกเนี่ยทางประเทศญี่ปุ่นจะเปิดรับใน 4 สาขาอาชีพก็คือ งานบริบาลงานอุตสาหกรรมก่อสร้างงานจัดการทำความสะอาดอาคารและงานเกษตรกรรมนะครับโดยมีระยะเวลาการทำงานสูงสุด 5 ปีนะครับซึ่งวีซ่าทักษะเฉพาะนี้คาดว่าภายในปีนี้จะเริ่มเปิดให้ใช้ได้อย่างแน่นอนแล้วเรื่องรายละเอียดเนี่ยก็จะมีการประกาศแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับแต่ว่ายังคงเน้นย้ำในเรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของทักษะภาษาญี่ปุ่นนะครับเพราะเป็นทักษะพื้นฐานและจำเป็นในการสมัครและเดินทางไปทำงานเป็นอย่างมากนะครับก็ฝากกันไว้สำหรับท่านที่สนใจไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะทยอยเปิดรับเพิ่มขึ้นในสาขาอาชีพต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับหรือว่าจะไปติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกแห่งทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่เบอร์ของกรมการจัดหางานนะครับ1694 นะครับซึ่งทั้งหมดก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ภายในปี 67 นี้ตั้งเป้าจะจัดส่งคนไทยไปทำงานต่างประเทศ 100,000 คนนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยจัดส่งไปแล้ว 50,000 กว่าคนในประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับก็แล้วแต่ท่านสนใจไปประเทศไหนสนใจทำงานอะไรนะครับเป็นงานต่างประเทศถูกกฎหมาย รายได้ดี สวัสดิการดี มีความปลอดภัยนะครับ ถ้าที่สนใจก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้กับทางจัดหางานนะครับ ก็จะมีการอัปเดต มีการเปิดรับสมัครเป็นระยะระยะตลอดทั้งปีนะครับ